เห็นเขาบอกว่าเคยใส่กล่องแล้วจูนไม่ได้
ใช่แล้วตัววัดบูทมันขอว่ามาขึ้นสูงไม่เคยเห็นรถขึ้นสูงขนาดนี้เขาว่าอย่างนี้
ไม่นะ แล้วตอนนี้มันขึ้นเท่าไหร่
ที่30 40อะไรอย่างนั้นนะ
40เลยเหรอ
ครับ
เอาเหี้ยแล้วเลย
40
เราก็ทำการวิเคราะห์แล้วแก้ไขแล้ว
ตอนนี้บูธ60แล้ว
ไอ้เหี้ย เยอะกว่าเดิมอีกที่หาย
บางๆนะ
กลับรถกลับรถกลับรถโอ้คัดไม่ไหวคัดไม่ไหวนี่หมดหนึ่งเองนะเนี่ย
โอ้โห โหมด2ไม่เหลือแล้วพูดไว้ก่อน
ธรรมดา
เอากดเลยก็ได้เอาเตี้ยนเนี่ย โอ้โหไม่ทันเข้ามาเลย
ระวังระวัง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่เคยขับ
ตื่นเต้นเหมือนของขาดอะ The 45
อะไรของพี่
ถ่ายวิดีโอได้ไหม มากับเมียป่ะ มาเหรอ เมียมาด้วยใช่ป่ะ
ถามไว้ก่อนเดี๋ยวพลาด
เดี๋ยวเหมือนพี่คนนั้น เฮ้ยเมียผมไม่เล่นเฟซหรอก ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
พี่ลบคลิปหน่อยได้ไหม
ตะพัดเฮ้ยตะพุทธเฮ้ยตะพดเฮ้ยถูกแล้ว ขอโทษสิ มีไฟดวงเดียวเนี่ย
มันเป็นยังไงพี่อาการ
ครับ
เห็นเขาบอกว่าเคยใส่กล่องแล้วจูนไม่ได้
ใช่ผมใส่แล้วเขาว่ามันเสียงเขาว่ามันเป็นระบบเสียงระบบเดียวมันไม่คาย
ฮึ ยังไงวะไม่เข้าใจ
เพราะว่าถ้าใส่กล่องเสียงมันต้องสองระบบใช่ไหม
เออ
ใช่แต่อันนี้มันเสียงเดียวเลย มันไม่เดินมันตึ้งตึ้งตึ้งไม่เดินอย่างเงี้ย
ยังไงวะตึงตึงตึง
ตึงตึง
ใช่เหมือนมันเดินเสียง ธรรมดาเหมือนระบบหนึ่งระบบเดียว ไม่สองระบบ ผมก็งงเหมือนกันผมใส่อยู่ร้าน แล้วตัววัดบูทมันขอว่ามาขึ้นสูงไม่เคยเห็นรถขึ้นสูงขนาดนี้เขาว่าอย่างนี้
ไม่นะ สูงขนาดไหน
40ประมาณ50
เฮ้ยบูธเดิมจริงวะเนี่ย
แล้วตอนนี้ขึ้นเท่าไหร่
เขายังว่าผมใส่บูท 3,000 เหรอผมว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วตอนนี้มันขึ้นเท่าไหร่
ขึ้นมาไอ้รางเหยียบมันก็ขึ้นที่30 40อะไรอย่างนั้นนะ
40เลยเหรอ
ครับ
เอาเหี้ยแล้ว เดี๋ยวถามไปดิ กดไป เพราะ กลับรถเลยไปที่ร้าน มีตังค์มากี่บาท
มีมา11,000
12,000เอาไงดีวะ เอาไงดีวะเอาไงดีวะ อันนี้ใส่กล่องอย่างเดียวเหรอ
ครับ
กลัวโบขาดปะล่ะ
เห็นเขานะเขาถอดโบผมว่าโบผมขี่ไม่ถึงบ้านแล้วก็ว่าขี่ค่อยๆเด้อขี่80ผมก็อัด100 105 106ผมก็ไม่เห็นขาดเหมือนที่เขาพูด
เหรอแต่มันก็น่ากลัวนะ
ใช่ผมขับบ้าน
แต่มันน่ากลัวนะเดี๋ยวว่าบูทพี่พังวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ยังไม่ได้จูนนะ ลองขับดูก่อนเฉยๆ กดไปเลย
40
กดไปเลย ก็ได้ remap มาเปล่า
ไม่เคยทำอะไร
เราซื้อมือหนึ่งหรือมือสอง
มือหนึ่งครับ ก็ร้านเขาก็บอกเงี้ยว่ารถผมก็ออกจากศูนย์เลยเขายังบอกว่า ทำเพื่อซื้อมือสองเลยวะไม่ใช่
ไม่ถ้าพี่มีงบเพิ่มอีกหน่อยอ่ะผม
เท่าไหร่ครับ
แก้ปัญหานี้จบเลยแต่มันหลายอยู่เพราะว่า มันต้อง remap ด้วย มันต้องเปลี่ยนกระป๋องด้วย
เท่าไหร่ครับ
อยู่ประมาณ remap แบบคู่กล่องไปเลยนะ เปลี่ยนกระป๋องแล้วก็ค่าตัวเนี้ยขึ้น เดี๋ยวกันนะ 15,500ถ้าแบบจบเลยนะ
ครับเอาอย่างนั้นก็ได้พี่
ได้ไหมไหวไหม
ไว้พี่ลดให้ผมหน่อยก็ได้
จริงๆมัน16,500เนี่ยคิดผิดเมื่อกี้แต่บอกไปแล้ว <laughs> ลืมไปว่ามันต้องมีสายอีกเส้นหนึ่ง แล้วก็มีปิดโค้ดให้ด้วย เพราะว่าเวลาใส่กระป๋องต้องปิดโค้ดด้วยไง นั่นแหละจริงมันประมาณ16,500ได้15,500นะพี่
โอเคได้
เดี๋ยวเอาให้บูธอยู่แค่30พอเดี๋ยวจะตั้งได้เลยว่าอยู่แค่30แล้วก็ แรงกว่านี้อีกเยอะ แรงกว่าใส่กล่องอย่างเดียวอีกเยอะ เดี๋ยวจัดการให้
ไม่ยบอกขอบอกผมเองว่ายัง
เฮ้ยแต่ถ้าเขาถามแบบนี้แสดงว่าเขาถามเหมือนผมเนี่ยแสดงว่าเขาทำถูกแล้ว ก็ต้องถามอย่างนี้แหละเพราะว่ามันผิดปกติจากคันอื่นจริงๆ
ครับเพราะว่าไม่เคยเจอนะเขาแก้ปัญหาไม่ถูกเลยเขาเลยเขาถอดต่อสายต่ออะไรเสร็จหมดเรียบร้อยหมดแล้ว
แต่ว่า
คือกำลังจะออกมาอย่างนี้แหละคือว่าเลยว่าเอ้าไม่เป็น
แต่เขาแก้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะเขาไม่รู้ว่าจะแก้ด้วยวิธีไหนใช่ไหม
ครับ เราไม่รู้เลยก็ถอดตัวนั้นเปลี่ยนเลยนะไอตัวก็ถอดอันอื่นมาเปลี่ยนมันก็เสียงเดียวอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้
ไม่สองเสียง
จบแน่นอน รอแล้วรอให้สุด
เลยผมเข้ามาผมบอกไว้ก่อน
แล้วหยุดที่ตี 4ขับรถ
มาจากพระรามสองนั่นแหละ
สวัสดีฮะ ขึ้นยังวะเนี่ย เหม็นอะไรพี่ สวัสดีครับว่าไม่เห็นคอมเมนต์แน่เลยเนี่ยไม่ขึ้นเลย
ต้องเปิดเครื่องแดงดูเลย
สวัสดีสวัสดีเฮ้ยมีคนไลค์มาแล้ว สวัสดีตะหนิ่งเทพบัวทอง สวัสดีคนดูทั้ง 200,000 คนด้วยนะฮะ
โอ้มาจากไหน
ไวเกิน มาจากไหนกันเนี่ยว้าวไง เฉลยนะฮะเฉลยนะฮะครั้งสุดท้ายก็ ไม่เกิน2 ทุ่มแน่นอน
ใช่
แต่ว่าจะ จบที่เวลาเท่าไหร่ใครที่ทายผมไว้ โพสต์ก่อนหน้านี้ที่ผมโพสต์ว่ามาทายกันว่าคันสุดท้ายจะเสร็จที่กี่โมงใครทายถูกก็ได้พวงกุญแจไป ให้แค่1รางวัลเท่านั้น
ใช่
เพราะว่าโพสต์ไว้ประมาณ 3-4 เพจ
เออ
มันก็หลายพวงแล้วนะแล้วมันเป็น limited มันไม่ได้ให้กันง่ายๆ ใครที่ใกล้เคียงที่สุด1รางวัล เพจละ1รางวัลเฟซ1อันเพจ1อัน หลังจากที่ผมไลฟ์นี้ห้ามคอมเมนต์เด็ดขาด แล้วใครที่คอมเมนต์ไว้ว่าเวลาตัวเองใกล้เคียงสุดก็แคปแล้วส่งมาในแชทเลยนะได้พวงกุญแจว่าจูเนอร์ limited ไป1อันเลยนะ แต่เวลายังไม่สิ้นสุดลงนะคันสุดท้ายจะเสร็จกี่โมงตอนนี้เพิ่งเริ่มจูนยังไม่ได้เสร็จถูกป่ะ
ใช่
มันอาจจะเสร็จผมอาจจะจูนตอนนี้มันทุ่มเท่าไหร่ทุ่มครึ่ง
อ่าตุ้ม
อาจจะจูนเสร็จ3 ทุ่มก็ได้
อ่าใช่
ใช่ป่ะ ไม่แน่คนที่ทาย3 ทุ่มอาจจะได้สวัสดีครับสวัสดี
จูนรถหรืออะไรวะเป็นชั่วโมง
เอ้าเดี๋ยวแวะอาบน้ำก่อน
อ๋อได้ แต่ถ้าใครอยากได้จริงๆแล้วพี่อ้วนไม่ให้ทักมาขอพวงละ100
เฮ้ย
<laughs> หลักเล่น
ว่าแล้วหายไปเยอะเลย กลับรถกลับรถกลับรถ สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ สวัสดีนายขนมต้มจันหนวดเขี้ยว คนเดียวกันไหมวะ ไม่เรื่องจริงอ่ะขนมต้มกับจันหนวดเขี้ยวเนี่ยคนเดียวกันไหม
คน คนละคนไม่ใช่เหรอ
นายจันหนวดเขี้ยวนี่คือที่ขี่ควายใช่ป่ะ
ในจานหนวด ในจานหนวดเขี้ยวสักขนมต้มไว้ข้างหลัง
ไม่ใช่นายจันหนวดเขี้ยวพกขนมต้มไปกินตอนรบ
อ๋อ
ใช่ป่ะวะ
ใช่
เออใช่จริง
ตำนานเดียวกันดูเรื่องเดียวกันมา สวัสดีฮะ สวัสดีหนุ่มซิ่งด้วยจ้ะ เดี๋ยวเรามา เล่าอาการคันนี้ให้ฟังกันก่อนนะจ๊ะ
อ่า
คันสุดท้ายนี่จริงๆอ่ะ จริงๆมันต้องเสร็จตั้งแต่ยังไม่ทุ่มหนึ่ง
อ่าใช่
แต่คันนี้เป็นเคสพิเศษก็คือ เป็นเคส iPhone 7
อืมไม่ใช่เคสอย่างนั้น
ซึ่ง ก็คือคันนี้เป็น 1.9 นะฮะเขารถเขามีปัญหาหรือเปล่าไม่รู้ ตกลงมีปัญหาปะ
มีสิ เราพูดไปแล้วว่ามี
คือรถเขาเนี่ยไปใส่กล่อง ไปใส่กล่องที่ที่หนึ่ง
อ่า
แต่พอใส่ปุ๊บ แล้วเขาบอกว่ารถมันผิดปกติเขาก็เลยถอด นู่นถอดนี่ลองใช่ป่ะพอถอดลองเสร็จก็ไม่ได้ก็เลยถอดกล่องออก ทำให้ขับกลับแบบเดิมๆ
ใช่เพราะว่าขี่ออกไปหน้าร้านก็โอ้ขาดแล้วอ่ะ
เขาบอกว่าถ้าขับออกไปขาดแน่นอนแต่ไม่ขาดแล้วก็ใช้อยู่ปกติ
ใช่ ครับ ไม่ถ้าใส่กล่องถ้าใส่
อ๋อหมายถึงถ้าใส่กล่อง
ใช่
ต้องกลับรถอีกไหม
กลับรถ เนี่ยยังไม่ได้จูนนะกำลังจูน คราวนี้ก็เลยจะมาใส่กล่องที่ผมนะฮะ ซึ่ง ผมเอาออกมาลองแล้ว แม่งรถเดิมๆพี่เขาบูส40จริงๆไอ้เหี้ย เราก็ทำการวิเคราะห์แล้วแก้ไขแล้วเราก็สามารถ เขาเรียกว่าอะไรลักลอบนำเข้าไม่ใช่เนี่ยเขาเรียกว่า เทคนิค
ตามสูตรมีสูตรของทางร้าน
ตามสูตร
ตอนนี้บูธ60แล้ว
ไอ้เหี้ย เยอะกว่าเดิมอีกที่หาย ก็ตอนนี้คิดว่าจบแล้วเดี๋ยวพามาลองกัน กดได้เลยจ้ะ ดูควันได้จ้ะ
บางบาง
ไม่คันลื่นว่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยหมดหนึ่งเองอะคันลื่นแล้วว่ะ โหแรงจัด
ไม่ ไม่ไหวไม่ไหว
แรงจัดแรงจัดหมดหนึ่งก็คันลื่นแล้วสวัสดีครับสุพจน์ สวัสดีชื่อภาษาอังกฤษทุกคนด้วยนะผมอ่านไม่ออกจ้ะ ถ้าอยากให้อ่านนะจ้าเปลี่ยนเป็นภาษาไทย เกียร์สามไป ดูมา
บางๆนะ
กับรถกับรถกับรถโอ้คันไม่ไหวคันไม่ไหวนี่หมดหนึ่งเองนะเนี่ย
โอ้โห โหมดสองไม่เหลือแล้วพูดไว้ก่อน
ช้าๆเลยช้าๆลองขับป่ะพี่
ยังไม่ได้ครับ
เฮ้ย
อ๋อ
พี่เขาบอกกูอยากได้แบบนี้มานานแล้ว แรงจัดสวัสดีจ้ะ
ไออยากได้แบบนี้ไหมล่ะพี่ก็ว่ากูอยากกลับบ้านแล้ว
รถเมนไหลต้องทำไงเอาที่ไหลยังไงวะเนี่ย
เฮียอะไรวะ
สงสัยต้องใส่แบบมีปีก
แบบเย็นด้วยนะ
แบบเย็นเฮ้ยมึงรู้ขนาดนั้นเลยเหรอเจ๋งมึงเอาเขาประกบหน้าปะเนี่ย
ไม่ใช่
เอาหมวดสองไป โอ้โห โอ้โห
โอ้ยคันลื่น ได้นะ
โอ้โห แรงอ่ะ
แรงแต่คันไม่ไหว
เดี๋ยวจอดซ้ายมือให้พี่เขารอสักสองเกียร์ก่อน
อ่า
จบนะจบนะ แต่ว่าพี่เขายังไม่กลับบ้านเรายังไม่นับนะครับว่าเป็นเวลาเท่าไหร่
ใช่ต้องถึงร้านเก็บตังค์กลับบ้าน
จอดพอ เดี๋ยวพอถึงร้านก็ให้พี่เขานั่งเล่นสัก5 ชั่วโมง
อ่าใช่
กลับสักตี 3ไอ้เหี้ย
ผมปล่อยพี่นั่งคนเดียวแน่นอน
เดี๋ยวพี่เขาบอกเดี๋ยวปล่อยให้มึงเดินคนเดียวเหมือนกัน
เอาเหี้ย
ไม่กล้าลงเลยเจ๋งบอก พี่ทางตักผมเลย
ให้ผมขับเหรอ
มาพี่
มาขับดิ
ลองขับธรรมดาก็ได้ ไม่ได้ให้เจ้าของลองขับนะ คันสุดท้ายของวันนี้นะจริงๆ38 คัน
บูท30นิ่งๆ29 30กำลังดี
กำลังสวยของเดิมบูท40ถูกไหม40 50นี่ไม่ถึง30แรงกว่าเดิมด้วย
ครับครับ
เอาแค่โหมดหนึ่งก็พอแล้วเดี๋ยวพี่หัวใจวายอ่ะ ขับธรรมดา
ธรรมดาเหรอ
เอากดเลยก็ได้เอาเตี้ยเนี่ย โอ้โหไม่ขับระเบิดเลย
ระวังระวังคันลื่น
คลัตช์ลื่นตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย
กันเลยต้องไปหรอ
ถ้าคลัตช์ลื่นต้องยกคันเร่งนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้อ่ะกดเต็มไปเลย
อ๋อ
กดไปเลยพี่
ค่อยๆกดเพิ่มไป
กดเกียร์อะไร
เนี่ยเกียร์ 3ไปเลย
กดเกียร์เลย
ตื่นเต้นดิเฮ้ยพอพอพอคลัตช์ลื่น
ไม่ต้องขี่เลย ค่อยๆเติมพี่ลองค่อยๆเติมเลย
อ๋อ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่ก็ขับอยู่แล้วมีคนอยู่ด้วยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเต้น
เอ้ยอ๋อโอเคโอเค
ไม่
ตื่นเต้นเหมือนของขาด ไม่ชินไม่ชิน แต่ว่าจากการนั่งก็รู้แล้วมันแรงกว่าเดิมเยอะอยู่
ครับครับ
แล้วก็บูทไม่เกิน30คือยังไงอ่ะคือถ้าพี่บอกว่า40พี่ไม่พังอ่ะแต่อันเนี้ยน้อยกว่าเดิมก็ไม่พังแน่นอนถูกป่ะ
ใช่
แต่แรงวิ่งดีด้วยสับระบงระเบิดครบหมดเดี๋ยวขับธรรมดาพอผมแนะนำก่อนว่าถ้า
พี่ขับเลยพี่ปกติเลย
ขับไปปกติเลยไม่ต้องตื่นเต้นแล้วใจเย็นๆใจเย็นกูเข้าใจถ้าเป็นกูนี่ก็ตึ๊บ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 เหมือนกัน
ครั้งแรกไง
ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่ขนลุกหมดแล้วเนี่ยเมื่อกี้จะขี้มึงเรียกเขามาไงไอ้เหี้ยไม่ลุกได้ไง
ขอโทษขอโทษโถ่เอ้ย
ก็คือถ้าเหยียบแล้วเสียงมันฮือแบบนี้ให้เรายกคันเร่ง เพราะว่าคลัตช์มันลื่น คลัตช์ลื่นเกิดจากอะไรเกิดจากที่เราใช้งานบางทีเราชอบเลียคลัตช์ออกอะไรแบบเนี้ยบางคนเขาปล่อยคลัตช์ไปเลยอะแต่บางคนขับแบบนิ่มนวลชอบยกคลัตช์ออกช้ามันก็จะลื่นไวกว่าคนอื่นเขาอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าให้จำไว้ว่าถ้าเหยียบแล้วมันฮือแบบเนี้ยให้ยกคันเร่งไอ้ยกคลัตช์ยกคันเร่งด้วยแหละยกคลัตช์ยกคันเร่งยกหมดอ่ะ
แต่พี่ก็ชอบออกเกียร์สอง
อ๋อถ้าออกเกียร์สองด้วยเนี่ย
ใช่ เมื่อกี้ก็เกียร์ออกเกียร์สองเกียร์เดิม
ออกเกียร์สองก็ไม่ดีพี่มันก็ทำให้คลัตช์หมดไว
อ่า
แต่ถ้าพี่ขับใช้งานซัดบ้างไม่เป็นไรหรอกแต่ให้ระวังอย่างเดียวว่าถ้าลื่นให้ยกคันเร่งออกเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคลัตช์จะไหม้แล้วก็เก็บตังค์เปลี่ยนคลัตช์ได้เลยหมื่นหน่อยๆรถ
ไอ้ถ้าเราเปลี่ยนคลัตช์เราคือเราเหยียบยังไงก็ได้ใช่ไหมอ๋อ
เต็มที่เต็มที่เต็มที่แต่ว่า
เท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นผ้าผสมอยู่11,000ถ้าเป็นทองแดงอยู่12,500มันจะเป็นชุดหวีที่แม็กแปลงแต่ว่าถ้าเปลี่ยนคลัตช์แล้วพี่ก็ควรปรับพฤติกรรมการขับเพราะจริงๆรถวิ่งแค่60,000ไม่น่าลื่น คือพี่เป็นคนขับแบบใช้คลัตช์เยอะมากอ่ะ ใช้คลัตช์เปลืองอ่ะใช้คลัตช์เปลืองถ้าขับปกติโอ้โหวิ่ง200,000ยังไม่ลื่นก็มีเยอะแยะเลย
ใช้คัดเปลือง
แต่ไม่เป็นไรเราถือว่ารถเราสมบูรณ์แล้วอันนั้นเป็นส่วนควบของมันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่รถไม่มีปัญหาแน่นอนปิดไฟตามอาการจบ คันสุดท้ายจริงๆนะฮะอ้าวดูไปเอ้ยยังไม่ได้จ่ายตังค์
จ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์ก่อน
เออไม่รับ
อย่าลืมเอากล้องลงมา
สวัสดีฮะสวัสดีฮะพี่มากี่โมงพี่
ครับ
วันนี้มากี่โมง
มาบ่าย 3 กว่าครับ
บ่ายสามเหรอเฮ้ยบ่ายสามกับสองทุ่มไม่น่าเกลียดกี่ชั่วโมงวะเจ๋งบ่ายสามกับสองทุ่มเนี่ย3 4 5 6
ปกติเขารอกันได้วันนี้ ปกติเขาอยู่กันเป็นวันพี่